สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูม ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Everest ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ นั่นคือ Everest Wildtrak นั่นเอง วันนี้ออยมาพร้อมกับสีขาวมุกคันนี้เลย ราคาจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวมุกจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เขาให้เป็นชุดแต่งนะคะ รอบคันแบบเท่ๆกันไปเลย เดี๋ยวออยพาไปชมว่าคันนี้ได้มีการติดตั้งชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้าง และเขาให้ออปชั่นอะไรมาจากโรงงานบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel Oil Ford ปทุมให้กับออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับชุดกระจังหน้านะคะ เป็นสไตล์ Raptor เลย เป็นฟอนต์ของ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะ เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย ด้านหลังมาพร้อมตัวตะแกรงรังผึ้ง เขาจะช่วยระบายความร้อนให้กับตัวห้องเครื่องของตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ มีกล้องด้านหน้าด้วยนะคะ อันนี้กล้องเขายึดติดให้นะคะ จากมุมเดิมเป็นกิ๊บล็อกที่ติด ตรงกับองศาเดิมที่มากับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม ดวงเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะคะ จะช่วยให้รถดูโดดเด่นและดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ค่ะสำหรับฝากระโปรงนะคะ จะมีอะคริลิกมาให้นะ เป็นอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ จากโรงงานเลยสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น ไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเอง เวลาที่คุณลูกค้าขับขี่นะคะ ในที่ที่มีแสงสว่างมากเพียงพอ ตัวนี้เขาจะ drop ไฟ แอล อี ดี ลงให้เป็นบางดวงนะคะ เพื่อลดการแยงตารถคันด้านหน้านะคะ และยังสามารถปรับวงเลี้ยวของตัวไฟนะคะ ได้ตามวงเลี้ยวของตัวพวงมาลัยด้วยค่ะ มีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-clamp นะคะ เป็นแสงสีขาวแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับคันนี้ด้านหน้านะคะออยได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ในส่วนของชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้านนอกหรือชายกันชนด้านล่าง เป็นสีดำเงาดำด้านนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีกาไฟ มีโลโก้คำว่าวิกเตอร์ด้านล่างสวยงามเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของชุดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ที่มาจากโรงงาน สี่ จุดยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิม รวมทั้งมีกล่องโมดูลด้านหน้านะคะ เป็นระบบตรวจจับคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเข้ามาให้ด้วย อย่างด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังเขาจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ให้เป็นรูปลักษณ์ไปทาง Wildtrak นะคะนี่ก็ถือว่าเป็น Everest Wildtrak ที่สวยหล่อลงตัวมากๆเลย คิ้วล้อให้เป็นคิ้วล้อสีดำเงานะคะอันนี้มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นะ เป็นแบบขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นแบบแนบไปกับตัวรถนะคะ แล้วยังมีเซ็นเซอร์ด้านข้างสำหรับช่วยจอดอัจฉริยะนะคะทำงานควบคู่กับเกียร์ไฟฟ้า shifter นะคะ ตัวนี้เขาจะสามารถช่วยจอดได้ก็คือถอยเข้าซองจอดเทียบข้างและออกจากช่องจอดนะคะ อันนี้ทำงานง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยค่ะ ส่วนล้อแม็กจัดเต็มไปเลยค่ะ ล้อแม็ก Fuel นะคะ เป็นสีดำขีบเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็จับคู่มาพร้อมกับตัวยาง บี เอฟ Goodrich ซีรีส์ยางของคันนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ถือว่าหล่อลงตัวไม่ล้นจนเกินไปนะคะ รับกับตัวรถให้ดูสวยงามเลย กระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ แล้วก็ด้านล่างจะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันกันเลยทีเดียว รวมถึงมีในส่วนของตัว blind spot ที่กระจกมองข้างนะคะ แจ้งเตือนจุดอับสายตา กรณีที่มีรถเข้ามาด้านข้างนะคะ ลูกค้าไม่สามารถมองเห็นได้ อันนี้เขาจะแจ้งเตือนจุดอับสายตา หรือว่าสังเกตจากสถานะไฟกระจกได้ด้วยค่ะ ด้านข้างประตูมีการระบุรุ่นเป็น Wildtrak แบบนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็น Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ บันไดข้างได้เป็นบันไดข้างสีดำนะ แล้วก็ตัดขอบด้านนอกเป็นโครเมียมนะคะ รูปทรงเหมือน Wildtrak เลย คือคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี หรือ พี พี วี ที่เหมาะกับการออฟโรดและการลุยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับการออฟโรดด้วย กุญแจเป็นกุญแจ smart keyless entry นะคะ สอดมือเพื่อทำการปลดล็อกนะ สัมผัสด้านนอกเพื่อทำการล็อกรถค่ะ ค่ะ และสำหรับภายในที่มากไปกว่านั้นคือได้ภายในสไตล์ Wildtrak เลย ได้เป็นหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้ทั้งคันเลย พร้อมตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light ทั้งคันเลยนะคะ เป็นแสงสีฟ้านะ ตัวเบาะให้เป็นเบาะดำเดินด้ายสีส้ม มีการปักคำว่า Wildtrak ที่ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เขาให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหน่วงตามความเร็วของตัวรถ มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ทำงานรักษาระยะห่างตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะ ไปจนถึงจุดหยุดนิ่งและไปต่อตามความเร็วรถคันด้านหน้า มีตัว Lane Centering ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลน Lane Keeping ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ มี Multifunction ควบคุมหน้าจอดิจิตอลหลังพวงมาลัยขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ อันนี้เขาจะแสดงค่าการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันค่าความร้อนต่างๆ เขาโชว์ที่หน้าจอดิจิตอลนี้ทั้งหมดเลยค่ะ จอคอนโซลกลางให้เป็นขนาด สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Auto Apple CarPlay นะคะ และยังสามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ได้ กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงาน ระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้ให้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาหัวเกียร์จะมีความทันสมัยมากขึ้น สวยงามมากขึ้นใช้งานแล้วก็มีความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ทำงานควบคู่กับระบบช่วยถอยจอดนะ อย่างที่เราแจ้งเลย และยังสามารถปรับเป็น manual บวกลบที่หัวเกียร์ได้ด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณลูกค้านะคะ เข้าเกียร์ D ค้างไว้แล้วมีการปลด belt เปิดประตูรถ ตัวเกียร์จะดันกลับที่ P อัตโนมัตินะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างดี มาพร้อมกับเกียร์เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถตั้งออโต้โฮได้ด้วยค่ะ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะคะ พร้อมโหมดช่วยจอด โหมดการลื่นไถลตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลย มีโหมดให้เลือกนะคะ เป็น โฟร์ low โฟร์ high แล้วก็ ทู high นะคะ ปรับได้จากโหมด control ด้านล่างได้เลยค่ะ สวยงามมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าออโต้ไปปัดน้ำน้ำฝนออโต้ด้วยค่ะ หลังคาให้เป็นสีดำด้าน แบบนี้ไปเลยติดสติกเกอร์นะคะ สวยๆหล่อๆขึ้นคันไปเลยเพิ่มความเป็นสปอร์ต แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสติกเกอร์ชนิดนี้นะคะ เราติดตั้งชนิดเดียวกับที่ wrap รถซุปเปอร์คาร์มีการรับประกันให้นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งไว้ได้นะคะ อยากได้เป็นดำเงาดำด้านนะคะ ไฟท้ายหลัง signature มากๆ ให้จัดเต็มเหมือนกับ Everest ตัว Titanium Plus เลยค่ะ เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเป็นโคมดำแบบนี้นะคะ มีคำว่า Everest ยาว เป็นชิ้นเดียวกับคาดท้ายนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้านใน ด้านนอกจะเป็นเนื้อสัมผัสที่เรียบ อะคริลิกต่างๆ จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะสำหรับคาดท้าย Everest มีการระบุรุ่นเป็น สี่คูณสี่ นะ ด้านหลังจะเป็นคำว่า Wildtrak แบบนี้ค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบ hands-free แล้วเตะเปิดได้ หรือเปิดจากตัว Kick Sensor ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะนะคะสามารถพับราบวางสัมภาระได้ค่อนข้างแบบเยอะและจุๆเลย หรือว่าท่านใดที่ต้องการนะคะ โดยสารก็ใช้งานได้ง่ายด้วย เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ ค่ะด้านหลังต้องบอกว่าชุดวิกเตอร์เท่ๆหล่อหล่อแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปเลย มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ช่วยจอดเทียบข้างซ้ายขวา สอง จุดนะคะ สวยหล่อมากๆค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันรุ่นนี้เป็นฝาถังน้ำมันออโต้แล้วค่ะ ปลดล็อกด้านในสัมผัสสามารถเปิดฝาถังน้ำมันด้านนอกได้เลย แล้วก็ช่วงล่างเป็นหวัดลิงและคอยสปริง จะทำให้รถนะคะ มีการทรงตัวที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนวลมากขึ้น ค่ะสำหรับรอบคันเดี๋ยวพาชมก่อนประมาณนี้เลย ถือว่าสวยงามและหล่อมากเลย แล้วก็เป็นไฮไลท์ของคันนี้ด้านบนจะได้ตัวราวหลังคาของตัว Wildtrak เข้ามานะคะ จะยกสูงขึ้นจากราวหลังคาเดิมของ Everest นะคะ ตัวนี้จะทำให้ตัวรถนะคะ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น สามารถผูกยึดสัมภาระได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ เขาเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะคะ ให้เลือกสูงสุดถึง หก โหมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อในส่วนตัว Ford Pass Connect ได้ด้วยเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ โหลดแอปพลิเคชันเข้าที่มือถือ ก็สามารถสั่งการสตาร์ทรถปลดล็อกรถ และค้นหาตำแหน่งรถและศูนย์บริการที่ใกล้เคียงได้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสนใจ Everest Wildtrak รุ่นนี้นะคะ สามารถโทรหาออได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ หรือเป็น คิว อาร์ Code ที่ว่าขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยสำหรับวันนี้นะคะอ้อยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ